สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อยากให้พี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันละกันนะครับ รวมถึงพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ชอบงานเครื่องประดับสวยๆนะครับ แล้วก็ราคาดีๆเนี่ยขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ 2 ช่องทางเหมือนเดิมฮะ ช่องทางแรก @boonpitak @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่ 2 นะครับ 081-628-9156 โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้ครับสำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กำไลเงินลายถักงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นเงิน 95% น้ำหนักรวม 75.01 กรัมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจะอยู่ที่ 5.8 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 6,950 บาท งานสวยมากแล้วก็มาในสภาพที่ดีครับ กำไลเขาจะเป็นลักษณะของตัว C นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยใส่ง่ายใส่เข้าด้านข้างของข้อมือนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะทำเป็นลายถักนะครับ ดูสวยแล้วก็สภาพดีมีความละเอียดประณีตที่สำคัญเลยนะครับ ได้กำไลหน้าใหญ่ๆนะครับ ไว้ใส่ให้คนมองใส่ให้คนทัก ชิ้นงานสวยๆนะครับ แล้วก็มาในสภาพที่สมบูรณ์ที่สำคัญเลยส่งต่อให้ในราคาที่คุ้มมากๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนโกเมนประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยโกเมนนะครับ 2.25 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นได้อยู่ที่ 65 ตังค์ น้ำหนักรวม 5.63 กรัม ขนาด 49 ราคาขายเพียง 23,900 บาท งานสวยน่ารักนะครับ ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน ชิ้นงานนะครับประดับด้วยโกเมน สีน้ำตาลนะครับ แกมแดงสวยแล้วก็ดูมีประกายนะครับ ในส่วนของตัวเรือนประดับด้วยเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมขาวเล่นไฟ ตำหนิน้อยนะครับมาในตัวเรือนซึ่งมีสภาพดีแล้วก็มีคุณภาพการแหวนแน่นหนาเหมาะมากๆเลยกับการที่จะเป็นแหวนคู่ใจนะครับใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันครับโกเมนนะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะทราบเลยนะครับว่าคนไทยเนี่ยมีความเชื่อว่านะครับโกเมนเป็นอัญมณีที่ช่วยปกป้องแล้วก็คุ้มครองเอาเคล็ดให้เรานะครับแคล้วคลาดและก็ปลอดภัยในการเดินทางงานดีๆแล้วก็ราคาดีที่สำคัญเลยดีไซน์สวยใส่ได้บ่อยๆกด CF กันเข้ามาได้เลยครับ กำไลหัวบัวไขว้นะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 9K ประดับด้วยไพลินและทับทิมนะครับประดับเพชร 150 เม็ดรวม 2.18 กะรัตนะครับน้ำหนักรวม 52.06 กรัมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 5.9 เซนติเมตรราคาขายเพียง 115,900 บาท สวยมากๆเลยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าใส่แล้วเนี่ยเห็นชัดแล้วก็ดูอลังการโดดเด่นแน่นอนครับชิ้นงานนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวเรือนนะครับเป็นเรือนทองกลายเกล็ดแล้วก็จะประดับนะฮะด้วยหัวบัวไขว้ในส่วนของหัวบัวประดับด้วยเพชรครึ่งหน้าเพชรขาวเล่นไฟดีแล้วก็ ตัดสลับกับลวดลายอัญมณีทั้งไพลินแล้วก็ทับทิมนะครับซึ่งเจียระไนเหลี่ยมเนี่ยขึ้นมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ครับขนาดหน้ากว้างเวลาใส่นะครับได้หน้ากว้างกำลังสวยแล้วก็เป็นงานกำไลที่ใส่ง่ายๆสามารถที่จะง้างนะครับตรงหัวบัวเนี่ยออกได้แล้วก็ใส่เข้าด้านข้างของข้อมือครับขนาดหน้ากว้างเวลาใส่เห็นชัดแล้วก็จัดเต็มแบบนี้เลยถ้าพี่ๆเป็นคนชอบงานเก๋ๆงานมีดีไซน์ชิ้นนี้น่าจะถูกใจกด CF ได้เลยนะครับ แหวนพุ่มเพชรซีกลูกโลกประดับเรือนยอดมรกตนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับขนาดถึง 1.43 กะรัตประดับเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับแบบไม่รองซับ 38 เม็ดรวมประมาณ 1.38 กะรัตน้ำหนักรวม 12.44 กรัมขนาด 55 ราคาขายเพียง 85,500 บาท สวยแล้วก็สง่างามมากๆสำหรับแหวนวงนี้นะครับชิ้นงานเป็นเรือนพุ่มดอกพิกุลเป็นพุ่มใหญ่นะครับประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกนะครับเจียระไนแบบไม่รองซับถูกประดับประดานะครับด้วยความสวยงามเป็นเรือนพุ่มบนเรือนทองใส่แล้วเห็นชัดที่สำคัญเลยเพิ่มความโดดเด่น ด้วยมรกตโคลอมเบียเม็ดยอดสีเขียวใสนะครับแล้วก็ประกายดีแบบนี้เลยงานดีๆนะครับอยากส่งต่อให้พี่ๆมีไว้กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรแถวงานเก่านะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นปาหะประดับด้วยเพชร 18 เม็ดรวม 1.50 กะรัตนะครับน้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 4.26 กรัมราคาขายเพียง 29,900 บาท ถูกราคาดีมากๆแล้วก็งานสวยเพชรสวยครับชิ้นงานนะคะเป็นของเก่ามาในสภาพที่ดีเขาจะทำเป็นเรือนแถวคู่นะครับซึ่งประดับด้วยเพชรเม็ดใหญ่เลยตัวเพชรตกเม็ดละประมาณ8ตังขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับเล่นไฟจริงๆแล้วก็เป็นเพชรเหลี่ยมเก่าที่เราเรียกว่าเพชรเหลี่ยมน้ำมันก๊าซนะครับซึ่งเวลาโดนแสงไฟสะท้อนออกมาได้วิบวับแล้วก็แวววาวเหลือเกินชิ้นนี้ใส่แล้วเต็มหูชัดเจนแบบนี้เลยครับที่สำคัญเลยราคา 20,000 กว่าบาทพี่ๆคุ้มแสนคุ้มได้ทั้งความเก่าได้ทั้งเพชรสวยเพชรเม็ดใหญ่และก็ได้ความคลาสสิกของชิ้นงาน CF ได้เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยเพชร 86 เม็ดรวม 1.18 กะรัตนะครับน้ำหนักรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 4.17 กรัมราคาขายเพียง 25,500 บาทสวยมากนะครับแล้วก็ใส่ได้ในทุกๆโอกาสเลยสำหรับต่างหูคู่นี้ชิ้นงานนะครับประดับประดาไปด้วยเพชรขาวเล่นไฟนะครับถูกจัดเรียงเป็นกระจุกดอกพิกุลตรงกลางในส่วนของขอบด้านนอกจะทำเป็นลายเกลียวไขว้ไปมานะครับสวยงามแล้วก็ใส่ได้นะครับเห็นชัดแน่นอนความเล่นไฟเนี่ยบอกเลยว่าชิ้นนี้นะครับเล่นไฟดีงามมากๆยิ่งถ้าเราใส่นะครับไปงานกลางคืนชิ้นนี้น่าจะทำให้หูของพี่ๆเนี่ยมีแสงไฟนะครับออกมาจากหูโดยอัตโนมัติงานดีๆแล้วก็ส่งต่อให้ในราคาที่ถูกแสนถูกคุ้มแสนคุ้มมาในราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปดูเวลาใส่ขึ้นหูกันครับ เห็นไหมครับพี่ๆใส่ขึ้นหูเนี่ยได้หน้ากว้างนะครับค่อนข้างเต็มหูแล้วก็เห็นชัดแบบนี้เลย 20,000 กว่าบาทได้ต่างหูเพชรนะครับน้ำงามๆเนี่ยไว้ใส่ออกงานได้ในหลายๆโอกาสคู่นี้คุ้มแสนคุ้มจริงๆกด CF ได้เลยนะครับ ต่างหูเรือนฉัตรนพรัตน์งานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 85% เลยนะครับ ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกแบบรองซับ น้ำหนักรวม 9.12 กรัม ขนาด 52 ราคาขายเพียง 31,900 บาท สวยงามนะครับ แล้วก็น่าซื้อน่าใช้มากๆเลย ชิ้นนี้นะคะเป็นงานนพรัตน์หรือว่างานนพเก้านะครับ ที่ถูกดีไซน์ออกมาโดยช่างทองเก่า เป็นงานเพชรบุรีนะครับ งานลักษณะนี้ชิ้นงานเนี่ยตอบโจทย์มากๆครับสำหรับพี่ๆที่ชอบงานทองชอบงานไทยๆและมีความประณีตนะครับ วงนี้นะครับตัวเรือนยอดเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวเรือนฉัตรดอกพิกุลแล้วก็เป็น เรือนยอดทับทิมนะครับ ในส่วนของชิ้นงานเนี่ยมาในสภาพเดิมๆทองสีสวยมากเป็นทองเก่านะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ดีมากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับที่ชอบงานไทยๆนะครับ งานนพเก้าโดยเฉพาะงานเก่าแบบนี้ชิ้นนี้น่าจะถูกใจพี่ๆหลายท่าน ใส่ออกงานไหนนะครับ หรือว่าใส่กับผ้าไทยในชุดใดๆเนี่ยรับรองเลยว่าสะดุดตาแน่นอนกด CF ได้เลยนะครับ แหวนไพลินซีลอน Royal Blue เรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 75% ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอนนะครับ Royal Blue เป็นสีท็อปเลยขนาดถึง 6.79 กะรัตเผาเก่านะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 2.29 กะรัตแบ่งเป็นเพชร 54 เม็ดรวม 85 ตังค์นะครับ แล้วก็เพชรลูกแพรหรือว่าเพชรหยดน้ำเม็ดใหญ่อีก 20 เม็ดรวม 1.44 กะรัตน้ำหนักรวม 7.6 กรัม ขนาด 55.5 ราคาขาย 455,000 บาท ชิ้นนี้นะคะเป็นงาน high jewelry นะครับ งานพรีเมียมเลย ประดับด้วยไพลินซีลอนสี Royal Blue เม็ดใหญ่ถึง 6.79 กะรัต สีสวยมากนะครับ สี Royal Blue สีท็อปเลยมาในตัวเรือนซึ่งสวยเช่นเดียวกัน ตัวเรือนมีความละเอียดประณีตนะครับ แล้วก็ประดับประดาไปด้วยเพชรขาวเล่นไฟ เป็นการลงทุนครับไพลิน วงนี้นะครับก็คือจะประดับด้วยไพลินซีลอนเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งคุ้มค่ามากๆกับการลงทุนนะครับ ชิ้นนี้ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่รักนะครับ แล้วก็ชื่นชอบในการสะสมพลอยเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็สีสวยๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรเดี่ยวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 14K นะครับ เราก็ประดับด้วยเพชร 2 เม็ดรวม 1.60 กะรัตน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 92-93 VS ถึง VVS นะครับ น้ำหนักรวม 2.49 กรัม ราคาขายเพียง 65,500 บาท ถูกมากนะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่นะครับ วัดหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างนะครับ ตกเม็ดละประมาณ 80 ตังค์นะครับ ซึ่งเพชรเล่นไฟมากๆ เป็นเพชรเก่านะครับ เพชรเก่าเนี่ย เขาจะเจียเหลี่ยมดี เวลาโดนแสงโดนไฟนะครับ เล่นไฟวิบวับ แล้วก็ดูไฟดีกว่าเพชรสมัยใหม่อีกด้วย ชิ้นนี้นะครับ ตัวเพชรสวยเล่นไฟดี แล้วก็ราคาดีมาในตัวเรือนแบบ ที่ฝังแล้วทำให้หน้าเพชรเนี่ยดูเห็นชัดแล้วก็ใหญ่มากยิ่งขึ้น ขนาดหน้ากว้างเห็นไหมครับ ใส่ขึ้นหูเนี่ยเหมือนต่างหูไซส์กะลัดเลย เล่นไฟจริงๆ ไฟดีจริงๆนะฮะ พี่ๆที่ชอบนะครับ หรือกำลังมองหาต่างหูเพชรเดี่ยวเม็ดใหญ่ๆหน่อยในราคาสุดคุ้ม ชิ้นนี้มาแล้ว CF ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับ เชิญชวนนะครับ เพื่อนฝูงแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยให้มาร่วมรับชมของสวยๆจากทางร้านเรารวมถึงพี่ๆที่ CF นะครับ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา พูดคุยมาเยี่ยมชมมา ซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ต้องกับนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกที แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย